สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M6040 ปี54มานำเสนอ1คันครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะ 545,000 บาทตัวนี้น่าจะติดเทอร์โบด้วยนะครับผมได้เปิดดูเครื่องครับ ยางหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับราคา 585,000 บาทยังต่อรองได้นะครับด้านหลังเป็นผาน6ใบ24นะครับ แต่ว่ามันเหลือประมาณใบ22นิ้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยน ยางหลังให้นะครับ ราคา 685,000 บาทท่านใดสนใจก็585,000 บาทโทษทีครับ สนใจมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมา 10,000 บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินทะเบียนพร้อมโอนนะครับนะ ลองยกใบมีดด้านหน้าดูครับ ไวครับดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไวเช่นเดียวครับ ถอยไปเลย อันนี้ 585,000 บาทปี54ทะเบียนพร้อมนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับรถ ครับส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816052337 ที่มีรถให้เลือกมากกว่า250 คันครับใหญ่ๆก็ไม่แพงครับ 590,000 ก็มีนะ ยาวไป โอเคพอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ